กำลังทำทางลง เอารถดำลงแล้วก็เอาแมคโครลงไปขุด ให้มันลึกกว่าเดิม ชันมากจะขึ้นได้ไหมก่อนคุณน้า หนูจะบ้า แดดร้อนมาก ฝนก็ไม่ตก ชีวิต ช่วยด้วย ช่วยด้วย มันจะแอบน่ากลัวนิดหน่อยไหมคุณนาหรือว่าจะไง เอาออกมาอีก ทางนี้จะเผาปลาเลยนะจ๊ะ มีปลากี่ตัวจ๊ะ <laughs> เผาปลากระป๋องนะจ๊ะ โอ้ยแดดร้อนมากคุณนา ฝนไม่ตกเลยนะที่บ้านหนูอ่ะ คือมันครึ้มมาช่วงบ่ายครึ้มมาตลอดแต่ไม่เคยที่จะตกเลย ถ้าเห็นแต่บอกเห็นแต่ข่าวว่าอะไรพายุเข้าอะไร เขาพัดหลังคาบ้านปลิวแถว โจกดินแข็งมาใส่เพราะว่าเมื่อกี้ลงมาแล้วเราเกือบสไลด์ลงน้องสา แมคโครเกือบสไลด์เลย ปิ้งปลาจ้า ปิ้งปลาจ้าพี่ๆข้าวเที่ยงปิ้งปลาตำบักถั่ว แซ่บๆน้ำกันเด้อจ้า เข้มอำลำเด้บ่ขมอำลำ อาจจะเข้มจนขม ว้าย เป็นตาแซ่บคัก เอา ว้าย งานขุดสระเก่ามันจะดีแบบนี้แหละพี่ๆ เพราะว่ามันจะมีปลาให้เฮากิน บักม่วงน้อย บักม่วงน้อย ปลาตัวใหญ่มาก ถ้าเฮาลอกสระเฮาจะมีปลา บางทีก็มีปลาไหล
ปลาไหลคือปลาหยัง
กะปลาไหลไง
หมูน้ำ
อาจจะเป็นไป เละเวอร์ ติดดำไหมเนี่ย โอ้โห เต็มเลยคุณน้า โอ้โห เอามาแซะด่วน ทำสีใหม่แล้ว ทำสีใหม่ สูบน้ำออกเพราะว่าน้ำออก ขี้เกียจเดินไป อากาศเพิ่งแซะดำเลยอะ คืองี้นะ ขับรถพอทน แซะดำพอเลย คือพอเลยของจริง ชีวิตเฮาทำงานหนักพอแล้ว ทำไมเฮาต้องมาแซะดำต่อด้วย บ่เข้าใจ ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองทำงานง่ายที่สุด ขี้เกียจเดินไปอะ พี่คะ คือถึงแล้ว พี่ๆ ก็ดูดิ กาจะให้ดู เออ ตาย เราจะให้ดูว่า ดินที่ออกมาจากกาด หนูเหนื่อยอะ หนูแซะแค่นี้พอแล้ว หนูเหนื่อยอะ ถ่ายวิดีโอเด้